สวัสดีจ้ะสวัสดีจ้าพี่ปานาวันนี้โอ้ยมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะมานี่แหละกระลุ่มกระลุ่มฝนก็กำลังจะตกเยอะกว่า ร้อน มา วันนี้ป้าอ้อยจะมีบอนซี่มาแบ่งปันนะจ๊ะอึ๊บ เดี๋ยว เอาทีละ step ก่อน ขอขยับแป๊บนึงก็นะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยจะมาแบ่งปันบอนซี่จะเป็นตับ ตับรามเกียรติ์เยอะหน่อยวันนี้เนาะเพื่อขายที่สะสมตับรามเกียรติ์อยู่ตอนนี้ให้เขาห้ากันจังเลยเนาะ ตอนนี้อ่าหนุมานตระกูลหนุมานอ่ะ เขาตามห้ากันเยอะ หนุมานใกล้สุดสงวนป้าอ้อยเข้าไปดูในนี้เนาะแล้วก็อึ่งเพื่อนๆ แต่ก่อนป้าอ้อยเอามาค่ายเยอะแยะอึ่งต้นเบลเลอร์ประเทศ ใบใหญ่เท่านาเท่านาต้นละร้อยก็บ้านไม่ใครซื้อตอนนี้กระทั่งสี่นิ้วสองร้อยห้าสิบนะจ๊ะ <laughs> ป้าอ้อยก็ไม่มีหัวล้อเป็นไงแหละยุบไปทางไหนไม่รู้ ไม่มีใครซื้อแล้วมันก็ยุบให้ไปได้ไม่รู้ไอ้ที่ซื้อได้มันก็ซื้อไปไอ้ที่ใครที่ยังไม่มีก็เป็นไงตอนนี้เขาห้าอึ้งกันมากเลย แล้วก็หนุมานไล่ตัวทุกตัว ตามห้ากันเยอะมันสวยไงหนุมานพอแก้แล้วมันสวยน้าเขาก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยเนาะมาวันนี้เราก็จะมาเริ่มค่ายจากต้นที่หนึ่งเลยจ้ะ ต้นนี้มีนามว่าอินทรชิตหน้าทองเพื่อนๆหน้าออกชัดแล้วอันนี้เป็นบอนซี่ของป้าอ้อยนะป้าอ้อยเลี้ยงมาแล้วมันก็ยุบยุบแล้วก็โผล่มีซ่องต้นนะจ๊ะอันนี้หนึ่งต้นอันซ้ำใบนี่อีกหนึ่งต้นเพื่อนๆยุบแล้วก็โผล่ขึ้นมาโผล่ขึ้นมาก็เนี่ยเปิดน้าซ้วยมาแบบนี้เลยเนาะเปิดน้าซ้วยมาแบบนี้มีซ่องต้นป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยบาทนะจ๊ะอินทรชิตหน้าทองเนาะหน้าทองจริงนะให้ดูรากเป็นงานหัวเลี้ยงมานานแล้วจริงๆนะจ๊ะอินทรชิตหน้าทองหน้าชัดๆแบบนี้เลย โอ๊ยโอ๊ยเอื้อมไม่ถึง วันนี้กระทั่งห้านิ้วหกนิ้วนะจ๊ะ ต้นที่ซ่องไม่ใช่ต้นหรอกมันเป็นกระถางกระถางที่ซ่องอันนี้ก็คือมีซ่องต้นเหมือนกันจ้ะนกหัสดายุเป็นฟอร์มกอแบบนี้เลยนกหัสดายุก็ยู่ตับนี้แล้วเนาะตับรามเกียรติ์น่าจะใช้อยู่ นกหัสดายุป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจ้ะนกหัสดายุ นก หัสดายุ เท่าไหร่นะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี่เป็นกอนะจ๊ะสวยๆแบบนี้เลยนี่นะจ๊ะบอนซี่ ร้อน ฝน ปีนี้แป้งเนาะฝนตกน้ำท่วมเยอะคนตายก็เยอะแล้วฝนตกกับร้อนฝนตกไม่มีเย็นเลยนะขนาดตกเยอะเยอะนะจ๊ะพี่ป้านาอา พอหยุดตกเนี่ยโอ้โหมันร้อนมากกะก้าวอีก นี่ละมั้งที่เขาเรียกว่าโลกร้อนเนาะ ร้อนจริงๆบอนซี่ถึงได้สวยไงมันร้อนชื้น <laughs> ถ้าใบช้ำน้ำก็เยอะอันนี้ทศกัณฐ์ทศกัณฐ์มีซ่องใบก็เป็นบอนที่มีหัวแน่นอนรับรองไม่งั้นไม่กัดซี่ขนาดนี้ซี่ชัดเจนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทจากทศกัณฐ์ ใครไม่มีก็ห้าไปสะสม ต้นนี้จะห้ายากหน่อยนะจ๊ะใครที่มองห้า อันนี้ป้าอ้อยก็หลับเข้ามานะทวายแว่นเพื่อนๆทวายแว่น แต่เนี่ยเห็นปะมันด่าง เดี๋ยวมันจะออกเป็นน้าซี่แดงชมพูอย่างนี้แหละอันนี้ทวายแว่นกระทั่งนี้อันนี้มีลูก อ้อยว่ามันจะเป็นก่อธรรมชาตินะเนี่ยมันขึ้นลูกน้อยลูกเล็กไม่เท่ากันเนาะ เออเนี่ยทวายแว่นกระทั่งนี้ไปเปลี่ยนกระทั่งได้เลยนะจ๊ะเพราะป้าอ้อยก็ไม่รู้เอฟมาเหมือนกันป้าอ้อยข้อที่ซ่องร้อยสามสิบบาทนะทวายแว่นกระทั่งนี้เพื่อนๆแถมด่างปลายให้ด้วย ธรรมดามันจะต้องเป็นสีชมพูทวายแว่นข้อที่ซ่องร้อยสามสิบนะจ๊ะพอฟอร์มกอ ยังไม่ได้เปลี่ยนกระทั่งเท่านั้นเองอันนี้ นี่ทวายแว่นจ้ะนี่ให้ดูนะจ๊ะทวายแว่น อะไรทวายแว่นหนุมานทวายแว่นนะจ๊ะเออป้าอ้อยไม่ได้เรียกทวายแว่น หนุมานทวายแว่นแล้วต่อไปก็ต้องหนุมานสืบมันขาเพื่อนๆนี่ข้อดึงใบนี้ทิ้งเนาะเพราะว่ามันแก่แล้วเหี่ยวแล้ว อันนี้ก็จะเป็นบอน บอนที่ยุบแล้วโพ่นะจ๊ะ หัวนะจะใหญ่อยู่แล้วมีต้นเล็กต้นน้อยหนึ่งต้นมีลูกหนึ่งต้นแล้วเนี่ยใบ อย่ามองว่าเข้าเตี้ยเข้าสั้นนะเพราะว่าบอนนอกตู้ไงพี่ป้านาอาแต่ให้ดูนะใบใหญ่ก็ฝ่ามือนะจ๊ะนี่ให้ดู เห็นไหมปิดฝ่ามือมิดนะจ๊ะนี่ให้ดู อันนี้ซื้อมันขาแบบแบบสวยมากชัดเจนมากเลยซื้อมันขากระทั่งนี้ปะอ้อยข้อที่ซ่องร้อยสามสิบบาทนะจ๊ะ รับมาแพง ถึงจะเป็นกระทั่งเล็กแต่ก็ค่ายซ่องร้อยกว่า เอาที่รับได้นะจ๊ะนี่สวยใบแบบย่างกับไอ้นี้เลย สืบอ่ะมีป้ายอย่างอย่าง สืบมันขา สองร้อยสามสิบ ชัดเจนแจ้มแจ้วแบบนี้มีลูกหนึ่งต้นนะจ๊ะนี่งานหัวนะ งานหัวนะจ๊ะนี่ป้าอ้อยดอกมาแบบว่าบอกบอกแล้วหนุมานเขามีตั้งไล่กระทั่งนะแต่เขาก็แบ่งปันอันนี้แค่ต้องกระทั่งเอง ป้าอ้อยค่ายไปแล้วนึงกระทั่งเลื่อนนึงกระทั่งนี่แหละจ้ะเลื่อนแต่ข้องตัวเองยังไม่โต ซื้อมันขาต่อไปซื้อมันขาแล้วอะไรเข้าเฝ้า อันนี้คือหนุมานเข้าเฝ้าอันนี้ไม้เพิ่งเริ่มมีหัวนะยังไม่มีดีนะจ๊ะ นี่เข้าเฝ้าต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทเข้าเฝ้า หนึ่งร้อยแปดสิบ ใครที่จะสะสมหนุมานวันนี้กระถางเล็ก แต่ไม่เล็กนะจ๊ะสามารถเปลี่ยนกระถางแป้ได้เลยถวายแว่นกับซืบมันคานี่ ทศกัณฐ์ก็เปลี่ยนแป้ได้อ่าอินทรชีก็เปลี่ยนแป้ได้จ้ะเพราะว่าเป็นไม้ไซส์ใหญ่แล้วรอเปลี่ยนกระถางแต่ไม่ได้เปลี่ยน ข้าวเฟาเมื่อกี้หนึ่งร้อยแปดสิบบาทนะเอ้ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบป่ะเมื่อกี้เนี่ย ต่อไปอันนี้นินละเอกนินละเอกก็เป็นเอ้ยนินละเส้นนินละเส้นก็เป็นอีกตัวหนึ่งในตับทศกัณฐ์นะจ๊ะเป็นบอนที่ห้ายักษ์อันนี้ต้นแม่และต้นลูกฝีมือผ้าจากป้าอ้อยเองแหละผ้านานแล้วเพื่อนๆห้าเดือนหรือหกเดือนแล้วเนาะไม้ยุบแล้วก็โพ่นะจ๊ะอันนี้มีหัวป้าอ้อยข้อที่สองร้อยบาทจ้ะนินละเส้นนี่ มีต้นมีลูกแล้วด้วย เมื่อจะเลือกกระทั่งสุดท้ายแล้วแหละอันเนี้ยเพราะว่าที่เลือกนั้นป้าอ้อยเอาไว้ทำพันธุ์แหละ ต่อไปยักษ์ขมูขี้ ใช่ปะน่าจะใช้ทรงนี้ข้อดูก่อน ยักษ์ขมูขี้ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนี่ยักษ์ขมูขี้ การเขาจะเป็นซี่ไส้บัวปอกแบบนี้เลย ยักษ์ขมูขี้มีหูปะว่า ยักษ์ขมูขี้หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะยักษ์ขมูขี้ ต่อไปอะไรอีกตับรามเกียรติ์เรา บอนนี้ต้นนี้ก็เป็นบอนเก้านะที่ห้ายากนะ สมิงพระรามเพื่อนๆสมิงพระรามอันนี้มีซ่องต้นนะจ๊ะ ใบมันทำไมอ๋อมันยังไม่กัดซี่เนี่ยมันจะกัดซี่แดงแป๊ดอย่างนี้เลยมีซ่องต้นในหนึ่งกระถางป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทสมิงพระราม สมิงพระรามนี่เป็นบอนสวยบอนห้ายากอยู่นะไม่ค่อยมี ไม่ค่อยมีใครทำหรอก ที่เข้าไม่ทำกันอะเพราะว่ามันราคาถูกไงพี่ป้านาอาคนก็เลยไม่ค่อยทำเนาะ ป้อยคิดว่างั้นอย่างนั้นแหละเหมือนพวกงาวกวนอูพวกอะไรเงี้ยแบบเป็นบอนไม่มีค้าไม่มีอะไรแต่บอยชอบไง มันสวยช่างมันเถอะใครค่าย <laughs> ใครถูกป้อยค่ายร้อยกว่าไม่ส้น ทำเหนื่อย มึงจะสวยหรือไม่สวยไม่รู้แต่มึงเลี้ยงสี่เดือนกับสี่เดือนเท่ากัน <laughs> คิดแบบนั้นแล้วพอยพอยคิดแบบนั้นเพื่อนแล้วแต่ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นบอลแบบสวยมากเลย นี่สองร้อยบาทพันท้ายนรสิงห์เพื่อนๆนี่พันท้ายนรสิงห์นะจ๊ะไม่ใช่เทพนรสิงห์อันนี้งานมีหัวนะดูต้นสะก้อนสองร้อยบาท พันท้ายนรสิงห์ กัดแดงชัดหมดแล้วเนี่ยแดงเต็มใบหมดแล้วธรรมดามันจะต้องเป็นข้าวเยอะใช่ป่ะนี่แดงหมดแล้วนะจ๊ะพันท้ายนรสิงห์สองร้อยบาท ต่อไปอะไรก็นางไม้สิ นางไม้นี่ก็เหมือนกันอย่าเห็นว่ามันเป็นบอลไอ้นี้นั่นจะบอกว่าข้อดึงได้ปะ มันเรื่องแอดแลบ ใบ <laughs> เดี๋ยวทิ้งตรงนี้แหละ นี่ ซ่องมีซ่องใบนางไม้แต่ใส่แม่พันธุ์บอกได้เลยว่าใส่แม่พันธุ์ ไม่ต้องกังวลนางไม้ต้นนี้ข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นางไม้หนึ่งร้อยห้าสิบ มีนะจ๊ะมีไม้เล็กไม้ใหญ่มีทุกอย่างแหละ แต่คุณปัจจะนึกเมื่อจะยุบซะแล้วต้นใหญ่ปะอ้อยเนี่ยต้องไปดูเอามาผ้าคนที่หัวจะเน่า มีแต่ต้นเล็ก อ่าต่อไปนี้อีกต้นหนึ่งก็คืออะไรนะ เท้าสัตลุงเอา ข้อดึงใบเรื่องออกก่อน เท้าสัตลุงนี่ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนี่เท้าสัตลุงจะดำๆด่างๆแบบนี้เนาะได้มาในนามนี้นะจ๊ะ แต่รู้ว่ามันมีมีซ่องย่างมันมีสะโพกกว้างกับสะโพกใบยาวที่เคยพลาดมานะที่เคยได้ได้มานะ เท้าสัตลุงแก้แล้วก็จะช่วยพวกเนี้ย สัต ตะรุง จะคล้ายๆพวกเท้าฮีรันอะปลายแบบนั้นอะแบบที่มันไม่มีปลายอะ หนึ่งร้อยเจ็ดหนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยหกสิบบาทเท้าสัตลุง ใครไม่มีก็ลองเอาไปสะสมเลี้ยงดูนะจ๊ะนี่เห็นไหม เลี้ยงดูเลี้ยงดู เราไม่รู้ บางทีเลี้ยงน้ำไม่เปลี่ยนก็มี ต่อไปนพเก้านพเก้าอันนี้ เมื่อจะมีลูกน้อยแล้วนะจ๊ะหนึ่งต้นนพเก้านี่อ้าวด่างสวยแบบนี้ปอ้อยข้อที่สองร้อยบาทมีลูกนะจ๊ะมีลูกนะจ๊ะ สองร้อยบาทนพเก้า รีบ รีบมันร้อน อันนี้นางรักสดเทวีอันนี้ก็เหมือนจะมีลูกเนี่ยมันเอ็นมันเอ็นแอเอ็นแอ ฝนมันตกไงไม้มันนั้นก็เลยยุบยุบเนี่ยมีลูกหนึ่งต้น นางรักสดเทวีจะบอกว่าจะบอกว่ารักสดอันเนี้ยมันคือมันชัดเจนแจ่มแจ้ว มันเนี่ยลายชัดใบชัดยาวเพื่อนๆสวย สองร้อยบาทจะรักสดเทวี บอยไม่มีเลยนะผ้าไว้อยู่นะยังไม่ขึ้นเลย เหนื่อยจังยังวะผ้าธรรมชาติยังเหล่าเนาะ รักสด สองร้อยบาทนี่ ต้นใหญ่ๆอวบๆนี่ สวยๆแบบนี้สองร้อยบาทที่มันโอนเอ็นนะเพราะว่าไม้มันโยกเยกกระจะเพราะว่าดินมันร่วม อยากจะว่าเอ๊ะมันเป็นไรนอ อันนี้นาลีบูรพาอันนี้ก็สวยชัดเจนแจ่มแจ้วเพื่อนๆนี่นี่อันนี้แก่จัดแล้วนะจ๊ะบอลมีหัวนะจ๊ะนาลีบูรพาต้นนี้ก็สองร้อยบาทเพื่อนๆนาลีบูรพา นาลีบูรพาเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งสวยนะ ใบเขาจะเป็นสีชมพูกัดแล้วก็งิกงิก ตุ้ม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 ตะปุ่มตะปั้มอะไรแบบนั้นนะนาลีบูรพา ต่อไปอุ้ย ต้นนี้ ต้นนี้ใคร ใครมีมั้ง ตอนแรกก็จะมาทำพันธุ์นะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวขายก่อน ช้าง ชะบาแก้วนี่ชมพูชมพูใบยาวครอบใบผิวเพื่อนๆมันชมพูแล้วมีการเคี่ยว ชบาแก้วชบาแก้วเนี่ยชบาแก้วนี่ก็ข้อที่ซ่องร้อยบาทอะจะชบาแก้วเพื่อนๆได้มาในนามชบาแก้วนะชบาแก้วนี่ก็ยังไม่ถูกนะจะบอกให้ เอาว่าไม่เป็นไรเราเอามารวมๆกันอันนี้แหละ ย่วนๆกันไปชบาแก้วสองร้อยบาท สวยๆแบบนี้เลยแต่สวยจริง ชมพูชมพู และต้นนี้ก็คืออะไรนอพิกุลทองอันนี้บอนเก้านะจ๊ะพิกุลทองเพื่อนๆพิกุลทองพอแก้เราจะกัดเป็นใบสีแดงเนาะ บอนโบราณบอนเก้าเนี่ยจะกัดใบยักษ์ แล้วทำไมเขาพูดอย่างนี้น้อยใหญ่ อันนี้มันเป็นบอนซี่หยุบและพึ่งโพ่นะจ๊ะอันนี้คือแม่นะแล้วอันนี้คือลูกนะเห็นป่ะมันอยู่คนละฝั่งกันนะจ๊ะนี่กำลังแทงรอดใหม่พิกุลทองพิกุลทองนี่ป้าอ้อยข้อที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาท พิกุลทอง พิกุลทอง หนึ่งร้อยห้าสิบบาท นี่ พิกุลทอง แล้วก็ต้นสุดท้ายของวันนี้ ไปบอนอยู่พึ่งโพ ขายขายขายพี่ป้านาอาไม่มีใครซื้อ เนี่ยเกาะเกต มันด่างไม่สวยไงไม่มีใครซื้อของป้าอ้อย ป้าอ้อยจะบอกว่าหัวใหญ่มากเลยนะต้นเนี่ย นี่ แล้วดู พอยุบแล้วโผล่ออกมาเนี่ยดูรอดเห็นไหมเห็นโคนไหม เห็นอย่าง บอกแล้วว่าข้องเคยซวยยังไงมันก็ซวยเกาะเกตต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบบาท บอนมีหัวนะจ๊ะอันนี้บอนยุบพึ่งโพนะพี่ป้านาอาไม่ใช่ว่าบอน อ่าป้าอ้อยไอ้นี้นะ บอนยุบก็เอฟมาให้เพื่อนๆแต่ตอนนั้นมัน <laughs> ไม่มีใครซื้อ มันด่างน้อยเพื่อนๆไม่มีใครซื้อเสียใจมันเลยยุบ ยุบแล้วโผล่มาไหมเนี่ยเพื่อนๆมันขี้เล่ตรงไหนเนี่ยขี้เล่ที่ใบมันช้ำน้ำ เออเท่านั้นแหละแล้วใบนี้มันให้ไปน้อยนึงนี่เห็นปะ เนี่ย ด่างนะจ๊ะอันนี้แล้วมันผ่านลูกมาด้วยหนึ่งต้นนี่แม่และลูกเกาะเกตต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่สองร้อยสามสิบบาท อันนี้จะไปเปลี่ยนกระถางแล้วแหละยกมาค่ายก่อนเนี่ยถ้าไม่ค่ายวันนี้ก็จากสองร้อยสามสิบกระถางแปดก็ถ้าเลี้ยงแต่กอดีก็อาจจะเป็นสองร้อยแปดสิบถึงสามร้อยบาท รีบฉิงซะก่อนอ่าใครอยากได้เอาละจ้ะวันนี้ป้าอ้อยก็มีบอนซี่สวยๆมาแบ่งปันพี่ป้านาอาเพื่อนเพื่อนพี่น้องของเราประมาณนี้นะจ๊ะป้าอ้อยก็ข้อ ข้อฝากฝากช่องตัวเองฝากเพื่อนใหม่ที่เพิ่งแวะเข้ามาเนาะก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยนะจ๊ะขอบคุณเพื่อนเก่าจ้ะขอบคุณเพื่อนใหม่ขอบคุณลูกค้าที่น่ารักทุกคนเนาะที่ให้การสนับสนุนบอนซี่ป้าอ้อยตลอดมาเลยเนาะป้าอ้อยก็จะส่งบอนซี่ให้พี่ป้านาอาทุกคนนะจ๊ะตามคิวตามลำดับอาจจะช้าไปบ้าง เมื่อเช้าเนี่ยป้าอ้อยแพ็ค แพ็คตื่นมาแต่เช้าแพ็คได้สองหลัง <laughs> ฝนตกหนักมากเลยก็ต้องเข้ามาอยู่ในกระท่อมน้อยมันแพ็คข้างนอกไม่ได้ไงมันเปียกพอฝนหยุดก็ออกไปแพ็คก็ได้ซ่องหลังก็เลยได้สี่หลังว่าจะให้ได้สักหกหลังก็เลยไม่ได้เพราะว่าฝนมันตกอะจ้ะเออมันก็มีอุปสรรคหลังนะห้ามาพร้อมอะไรทุกอย่างพร้อมแต่ฝนไม่พร้อมเนาะก็เดี๋ยวก็จะทยอยส่งให้ครบทุกคนทุกบ้านนะจ๊ะรอกันนิดนึงนะจ๊ะ วันนี้ป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้สวัสดีจ้า